Kik Duu สงครามเพลงเงินล้าน
หนองคาย
จังหวัดหนองคายและจังหวัดอยุธยามีคะแนนเท่ากันอยู่นะครับคือมีคนละสิบคะแนน
ครับ เพราะฉะนั้นคนสุดท้ายนี่สำคัญมากสำคัญมาก
สำคัญอย่างยิ่งทีเดียวนะครับจะไปสู่รอบรองชนะเลิศได้หรือเปล่า
ครับ ใช่
ตอนนี้จะเป็นโอกาสของหนองคายก่อนนะครับจะคุยกับรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองคายสวัสดี
สวัสดี
สวัสดี
ครับ
ครับพี่ครับ
ครับสวัสดีครับ
กำลังจะได้ผ่านอีกด่านหนึ่งมั่นใจไหมครับคุณสมคิดครับ
มั่นใจครับ
มั่นใจมากเลยนะฮะ
ครับผม
ถ้าไปถึงหนึ่งล้านบาทจะไปพัฒนาศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก
ครับผม
นะฮะก็ยังขาดอุปกรณ์อีกหลายอย่างใช่
มันมัน
ครับผมครับ
ไหมฮะ
ใช่ไหม
บุคลากรด้วยวัสดุอุปกรณ์สถานที่
ครับ อ่
โอ้โห
ก็ต้องให้มันทันสมัย
า
คนสุดท้ายของหนองคายครับน้องหนุ่มครับเชิญครับ
ต้องมีสักวันต้องมีสักวันท่องคำเติมฝัน ปลอบใจรอวันที่คอยแสนไกล วันที่ทุกอย่างเปิดทางให้สมดังใจถึงนานเพียงใด หัวใจจะคอยจะทน
ฝึกซ้อมหนักไหมพอรู้ว่าผ่านเข้ามาในรอบนี้
ก็จำคำที่กรรมการติชมแล้วก็กลับไปปรับปรุงแก้ไข
อะไรอะไรกรรมการบอกให้ทำไง
อ่า
คำต้องชัด
คำต้องชัด
ครับพลังเสียงแล้วก็การใช้อารมณ์
อืม
แก้ไขมาแล้วนะเตรียมเพลงอะไรมาครับ
วันนี้เตรียมเพลงฝากใจใส่กระทงครับ
ของ
ของ
ของคุณสันติดวงสว่างครับ
สันติดวงสว่าง
พร้อมไหมครับหนุ่มครับ
พร้อมครับ
พร้อมนะครับดนตรีมาครับหนุ่มหนองคายฝากใจใส่กระทง
สวัสดีครับ นี่คง เป็นเพราะโชคชะตา ให้เราเกิดมา แล้วยายต้องให้เจ็บช้ำ โถ คนดีดูสิเจ้าไม่น่าทำมันเหมือนเหยียบย่ำหัวใจให้แหลกเป็นผง ก็ คืนเดือนเพ็ญฉันเห็นกับตา เธอควงคู่มาในคืนวันลอยกระทง เธอเดินเกี่ยวแขนต่อหน้าแฟนชมยง ฉันต้องยืนงงปล่อยกระทงเหมือนคนใจลอย พระแม่คงคาช่วยพากระทงลูกไป ลอยออกให้ไกล ลอยไปสู่เจ้าพระยา ลูกเอาหัวใจ ลูกใส่กระทงลอยมา ขอวอนแม่คงคา ช่วยรักษาหัวใจลูกที หากชาตินี้มีบุญและวาสนา ลูกจะกลับมา ขอแม่คงคาอีกที ลูกขอพรแม่คงเมตตาปราณี โปรดช่วยลูกทีเพราะลูกมีแต่ความผิดหวัง ขอบคุณครับ
น้องหนุ่มเนี่ยคือเขามาแบบชุดสีสันเนี่ยถ้าเกิดว่าไปยืนกลางทุ่งเนี่ยฟ้าผ่าได้เลยนะคะพี่เตือนไว้ด้วยความหวังดี
ฮะ ครับ ทำไมอะมัน
แต่ทันทีที่หนูแบบมองเป๊ะ
เออ
เหมือนฟ้าผ่ามากลางใจ เขินอะเปรมสุดาก็เขินเป็นนะคะ
เออเดี๋ยวคุณปุ้มคุณปุ้มต้องยืนทุกครั้งเวลา
เขินเลย ต้องต้องยืนค่ะต้องยืนจำเป็นค่ะ
เขาเยอะพลังเขาเยอะพลังเขาเยอะ
ออกพลังเยอะ
ถึงจะมาถึงจะมา
พลังเขาเยอะพลังเขาเยอะ
แต่ว่าสายตาเขาคือแบบขนาดเราเขินเราเล่นน้องเขาก็ไม่เล่นนะคะคือเขาก็ยังอินกับอารมณ์ของเพลง
เออ เขายังอินอยู่
ชอบนะคะคือสื่ออารมณ์ได้ดี
น้องหนุ่มรูปร่างเล็กแต่ว่าแม่เสียงมีพลัง
ทำไมฮะ
แล้วเพลงของคุณสันตินี่ร้องยากและส่วนใหญ่เฉพาะวันนี้หนุ่ม
ร้องไม่เพราะเลยฮะหรือว่าอะไรฮะ
ทำให้ไม่เสียอรรถรสไม่เสียอรรถรสในการฟัง
ไม่เสียอรรถรส
ถ้าเป็นนักมวยก็ต้องประเภทเล็กพริกขี้หนูตัวเล็กหมัดหนักอาวุธรุนแรง
อ่า อ่า
ชอบชอบครับชอบครับ
ชอบชอบชอบ
ครับ
ไม่มีติสองคนแล้วไม่มีติ
ไม่ไม่เตะ
ไม่มีที่ติครับผมติไม่ลงจริงๆ
อ่า
ไม่ว่าจะเป็นน้ำเสียงลูกคอหรือเสียงกังวาน
ฮะ
เขาทำได้เพราะเหมือนคุณสันติจริง
อ๋
โอ
ๆฮะ
้
อ
ชอบมากครับ
ชอบมากเลย
โอเค
ชอบครับ
สามแล้ว สามคนไม่มีที่ติเลย
น้องหนุ่มขึ้นต้นด้วยการบอกว่าคราวที่แล้วเนี่ยกรรมการติเรื่องของอารมณ์
ฮะ อืม
วันนี้อารมณ์ผ่าน
อ่า
นะครับ การออกเสียงชัดเจนถูกติคราวที่แล้วคราวนี้ชัดเจนมากนะครับอีกเรื่องหนึ่ง
อ่า
คือเรื่องของการใช้เสียงวันนี้ใช้เสียงสุดยอดมาก
เออ อ่า แสดง
ทำได้ดี
แก้กันบ้านดีไปแก้กันบ้านใช้ได้
โอ้การบ้านทำมาดี
ทำได้ดีมากนี่คืออยากจะบอกเอาไว้นะครับทุกคนนะครับที่จะเข้ามาแข่งขันในรายการ Kik Duu
ครับ
ทำดีได้ดีทำชั่วหมากัด มันมาจากสุภาษิตจีนจริงๆฮะ
อ๋อสุภาษิต
สุภาษิตจีนเขาเป็นอย่างนี้จริงๆลือจ่อห่อเตียงไล่ห่อ
ว่าไงฮะ
อ่า
ลือจ่อหม้อเก้ากาเรือ
มีที่ติ
อ้าวคนเดียวที่มีนะ
มีที่ติคือตอนแรกพอเขาขึ้นมาปั๊บเนี่ยเหมือนกับว่าในสมองมันคิดอยู่ว่าจะต้องระวังเรื่องนี้เรื่องนั้นเรื่องโน้นมันยังไม่เป็นไปตามธรรมชาติเพราะงั้นในระหว่างที่กำลังระวังอยู่เนี่ยมันจะเกิดอาการแบบนี้ฮะร้องไปแล้วมันก็จะ เกร็งไปนิดนึงแต่พอหลังจากที่ทำไปแล้วเริ่มรู้สึกว่าอืมเอาอยู่เอาอยู่เริ่มหลอมรวมกันกลายเป็นธรรมชาติหลังจากนั้นเนี่ยก็เริ่มลื่นละไม่เก่งมากแต่กลมกล่อมมาก
เอาละ
เขาเรียกกำลังพอดี
นี่ คนเราผมบอกว่าคนเราเนี่ยนะถ้าเก็บเอาคำติของคนอื่นไปแล้วไปพัฒนา
ไปแก้ไข
มันจะดีขึ้นอย่ารับแต่คำชมต้องยอมรับคำติบ้างนะวันนี้ถือว่าทำได้ดีขึ้นพอใจนะ
พอใจ
นะ
พอใจมาก
อีกคนหนึ่งคราวที่แล้วก็มีติบ้างเล็กน้อยนะ
เหมือนกันเหมือนกันมีข้อแก้ไขเหมือนกัน
เขาจะได้หรือเปล่านะฮะช่วงหน้าจะเป็นช่วงของน้องลูกกบจากพระนครศรีอยุธยาเดี๋ยวกลับมาครับ
คราวที่แล้วก็ไหลๆไปนะครับแต่ว่ามันจะดูสะดุดสะดุดหน่อยตอนท่าปวดหัวแต่วันนี้รับรองว่าไม่สะดุดแน่นอน
เป็นลางสังหรณ์เมื่อตอนมาลอยกระทง
การร้องเพลงที่สูสีคู่ขี้แล้วมันมากชอบในเสียงของน้องเสียงแบบร้องแล้วมีเสน่ห์แบบลิเกออกเนินนิดนิด
หนูอยากจะเดินออกไปอยากจะหกล้มไปจับกบนะ
พบกับเราสองคนครับในช่วงยามาฮ่า
ชิมชมแชร์เราสองคนนี้เรียกได้ว่าหล่อที่สุดในประเทศไทยเพราะเราอยู่ในย่านของท้องหล่อ
หิวหรือเปล่า
หิวมากอยาก
วันนี้นะครับจะพาคุณผู้ชมแล้วก็คุณบ๊วยเนี่ยนะครับไปทานอาหารเขาเรียกว่าอาหารญี่ปุ่นในสไตล์แบบชาบูชาบู
ลุยเลยไหมล่ะ
ไปเลยครับ
ไปลุยเลยสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณทาคุยะนะครับเจ้าของร้านมาโกะชาบูโระนะครับ
มีอะไรที่แนะนำบ้างครับ
ไฮบริดซูชิ
ไฮบริด
ไฮบริด
กินแล้วประหยัดพลังงาน
ใช่คือผสมผสานนะฮะซูชิก็จะแบบเป็นเฉพาะของที่นี่ไม่เหมือนที่ไหนไฮไลท์ของที่นี่ของคุณบ๊วยชาบูคุณลวก
ชาบูต้องเป็นเนื้อแบบนี้ครับ
ครับ
เนื้อเด่นๆคือมีเนื้อวากิวมาจากญี่ปุ่นเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
น้ำจิ้มของทางร้านนี้เนี่ยมีอยู่สองสูตรด้วยกัน
ครับซอสโชยุแล้วก็ซอสงา
ซอสงา
ครับ
เห็นบอกว่าร้านนี้เนี่ยเป็นเป็นสาขามาจากทางญี่ปุ่น
ใช่ครับ
อยู่ที่เมืองอะไรฮะ
เออจังหวัดคุมาโมโตะครับ
วันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับคุณทาคุยะที่มาแนะนำอาหารดีๆน่าทานของเรานะครับวันนี้เรามี gift set จากทางยามาฮ่ามอบให้นะครับขอบคุณครับรวมถึงคุณผู้ชมทางบ้านนะครับใครที่มีเรื่องราวดีๆมีร้านอาหารอร่อยๆแบบนี้นะครับสามารถแนะนำมาตามที่อยู่ที่ขึ้นหน้าจอตอนนี้ได้เลยนะครับ
สัปดาห์หน้านะครับติดตามกิฟและบวยในช่วงยามาฮ่าชิมชมแชร์